โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันในวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะก็จะมาอัปเดตมุมมองสถานคลื่นไอเดียในการเทรดของเหรียญของตัว BNB หรือว่า Binance Coin นะวันนี้ก็ สลับสับเปลี่ยนกันมาอย่างที่ผมบอกก็วันจันทร์จะเป็นตัว Bitcoin วันอังคารจะเป็นตัว Ethereum วันพุธก็จะสลับเหรียญกันมาอาจจะเป็น BNB บ้าง เอ ดี เอ บ้าง หรือว่าเป็น Solana แล้วก็ Dogecoin ก็จะสลับสับเปลี่ยน นะครับ ไว้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ก็เช่นเคยครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วย ครับก็เปลี่ยนจากการอัดคลิปมาเป็นการไลฟ์สดแทนก็เผื่อจะได้ ใครมีคำถาม หรือว่างฟังก็ พิมพ์เข้ามาสอบถามได้ นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์หรือมุมมองการเทรดตรงนี้มองแบบนี้มองแบบไหนก็ ลองมาคุยกัน นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต แชร์หน้าจอเลย ก็ใน Binance Coin ที่เราคุยกันในรอบก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ที่เราคุยกันในรอบก่อน ราคาเนี่ย ก็ rebound ขึ้นมาคล้ายๆกับตัว Bitcoin หรือว่า บี ที ซี นะก็คือฟื้นตัวขึ้นมาได้ ฟื้นตัวขึ้นมาได้ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตมุมมองของสถานการณ์กันต่อ สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอก่อน โอเค สำหรับใครนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันบัง สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเปิดบัญชี เทรดนะครับคริปโตหรือว่าทองคำหุ้นอเมริกาก็กดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับใต้ใต้ลิงก์นะ ใต้คลิปจะมีลิงก์อยู่กดคำว่าเพิ่มเติมขึ้นมา จะมีรายละเอียดนะใครที่อยากเทรดคริปโตหุ้นอเมริกาทองคำก็สามารถเปิดบัญชีกับทางโบรกเกอร์ Exness ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับใครที่อยากเทรดคริปโตอย่างเดียวนะครับแล้วก็ลงทุน stablecoin นะครับหรือว่าจะทำ farming นะครับหรือ staking ก็ Binance Global นะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะก็สามารถเปิดบัญชีได้ ในส่วนของใครที่อยากเทรดตอนนี้มีสิทธิพิเศษในเรื่องของการยกเว้น ภาษี Capital Gain นะครับสำหรับ Exchange ไทยก็มีทั้ง Binance ที เอช แล้วก็ Bitkub นะที่เข้าร่วม นะได้รับการยกเว้นภาษีกำไร Capital Gain ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับใครที่เป็นสายเทรดบ่อยๆนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม พูดคุยแผนผม มีในส่วนของตัว ไลน์ แอดก็พิมพ์คำว่า แอท พีชคริปโต มาได้นะ P E A C H C R Y P T O เดี๋ยวก็จะมีตัววิ่งอยู่ที่ด้านล่าง นะครับก็ ลองดูได้ ทีนี้เรากลับมาที่กราฟ BNB กัน ไปดู Time Frame Month ครับ สวัสดีทุกท่านอีกนะครับที่ที่เข้ามา รับชมรับฟัง มีคำถามหรือข้อสงสัยก็พิมพ์ไว้ได้ โอเคในส่วนของ Time Frame Month ตัว BNB เนี่ย ต้องบอกว่าก็คล้ายๆกับ Bitcoin นะก็ยังเป็นเทรนด์ที่ดี ทีนี้ในส่วนที่เราคุยกันมาน่าจะ สองสาม คลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูของรอบก่อนก่อน รอบก่อนเนี่ยตัว BNB แผนเราก็คือเราดัก sell หรือ short กันมาผมบอกว่าถ้าไม่ผ่านตรงเนี้ย อาจจะมีการย่อหรือพักตัวได้นะครับจริงๆหวังว่าอาจจะย่อแล้วขึ้นต่อด้วยซ้ำแต่มันย่อแล้วลงมาเลยตามใช้กับเส้นสีน้ำตาล ลงมาก็ใครที่ได้ sell หรือ short ก็อย่างน้อยก็ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะพอได้อยู่ แล้วก็ดีขึ้นไป ก่อนที่จะอาจจะ sideway แล้วก็ ลงมาต่อ อันนี้ก็ถือว่าแผนรอบที่แล้ว BNB ไม่น่าแตก นะครับมาดูในส่วนของตัวรอบนี้ ในส่วนของรอบนี้นะครับผมผมขอพูดของท่อนนี้เลยแล้วกันก็คือในภาพใหญ่เราอาจจะมองเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามซึ่งก้ำกึ่งนะว่าจบหรือยังว่าตรงตรงนี้โครงสร้างราคาก็เริ่มมี ความใหญ่ มีความใหญ่ ก็ถ้าจบแล้วก็อาจจะพักเป็น segment ที่สี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่อาจจะลุ้นขึ้นห้าไหมหรือถ้าเป็นดอนก็คือเป็น A B C X ลุ้นขึ้น A นะครับ ส่วนถ้ามันพักเนี่ยมันก็มีพักได้หลายแบบเหมือนกันนะคล้ายๆกับ Bitcoin นะผมอาจจะไม่ได้ลง detail แล้วกัน ก็คืออาจจะพักเป็น A B C ในภาพใหญ่เลยก็ได้ หรือเป็น non อันนี้ก็เดี๋ยวรอภาพใหญ่เฉลย แต่ตอนเนี้ยโครงสร้างราคาที่เราตามอยู่ก็คือมันมีลุ้น อันเดียอันนี้หนึ่งก็คือลุ้นขึ้น segment ที่ห้าก็คือสี่ ไปห้า ก็คือ segment เนี้ย ถ้าเป็น non ก็คืออาจจะเป็น A B C X นะครับ หนึ่งหรือ A สองหรือ B สามหรือ C สี่หรือ X กำลังลุ้นห้าหรือ A นะครับก็อาจจะจบตรงนี้แล้วไปต่อ ตอนนี้มุมมองเนี้ย ส่วนตัวเนี่ยก็อาจจะตามมุมมองของการขึ้นของห้าหรือ A ก็คือไปในทางของการขึ้นหรือต่อ แต่ต้องระมัดระวังก็คือมันมีโอกาส ที่จะพักตัวแรงได้ พักตัวแรงได้ ทีนี้ดูไอเดียที่สอง ในส่วนของไอเดียที่สองเนี่ย เราก็ มองว่าถ้าชุดนี้มี การย่อลงมา แรงอย่างเช่นแรงขายเยอะ เพราะมันเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการลงของอะไรครับ A หรือ B เพื่อลงขา C ก็เป็นไปได้ อันนี้ก็คือเป็นเคสที่มองว่าอะไรครับ จบขา C หรือขึ้นสามในภาคใหญ่ อันนี้เป็นดีกรีที่ใหญ่กว่านะ ผมเปลี่ยนสีได้ไงอันนี้เป็นดีกรีที่เล็กกว่าให้เป็นสีฟ้า ไอ้สีชมพูนี่คือดีกรีที่ใหญ่กว่า เพราะมันมีโอกาสที่ พักตัวและลงแรงกว่า แล้วก็อาจจะเป็นขา A rebound B ได้ลง C ซึ่งอาจจะเป็นการจบของช่วงนี้ หนึ่ง สอง สาม อาจจะเป็น C หรือ X ในภาพใหญ่ นะครับ ถ้าคือสามหรือ C จบเตรียมพัก C หรือ X ในภาพใหญ่ อันนี้จะเป็นมุมมองการพักตัวแรง เพราะตอนนี้กำลังอยู่ใน การไซด์เวย์ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหน นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ต่อ จุดเริ่มต้นของชุดนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยเจ็ด เหรียญ แล้วก็หายอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ร้อยเก้าสิบสาม เหรียญ เดี๋ยวตรงนี้อันเก่าลบออกก่อน ทีนี้ถ้าดูจาก time frame มัน อ่าท่อนนี้ที่ลงมาเนี่ย ตอนเนี้ย ราคาก็ลงมาหนึ่งแท่ง อันนี้น่าจะจบขาลงแล้ว ตอนนี้ก็คืออีก cycle หนึ่ง ซึ่งยังไม่รู้รอบที่ rebound ตรงเนี้ยจบหรือยัง ซึ่งถ้าถ้าเรามองทั้งสองเคสนะ ถ้าเป็นเคสของการลงต่อตรงนี้คืออะไรครับ A rebound B เพื่อลงขา C แต่ยังไม่รู้ว่า B จบหรือยังนะ ถ้า B จบก็เตรียมพักขา C ส่วนเคสที่เป็นอีกชุดหนึ่งที่เป็นขาขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นการขึ้นอะไรครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีดำนะ ก็คืออาจจะเป็นขึ้นหนึ่ง ของขาที่ห้า ในภาพใหญ่ นะครับอาจจะจบขึ้นหนึ่ง ซึ่ง หรืออาจจะ มาผมมองเหมือนกันเพราะว่าอันนี้เป็นดีกรีที่เล็กกว่า ผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นอาจจะเป็นหนึ่ง segment สอง segment กำลังลุ้น segment ที่สาม ของภาพใหญ่ ของขาห้าเพราะฉะนั้นถ้าเราแยกออกมานะเคสที่หนึ่งครับสีดำนะครับ ก็คือเราตามเป็น สามหรือ C of ห้าได้ นะครับก็คือ ห้าในภาพใหญ่ตรงนี้ที่จะไปต่อหรือ A นะครับตามเป็น segment ที่สามก็คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม ส่วนเคสที่สอง จะเป็นเคสในการพักตัวต่อก็คือมองว่าเป็นการ rebound B นะครับเพื่อลง C นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นอะไร of of x หรือ สี่ ในภาพใหญ่ อ่านี่คือสองรูปแบบ แต่จะสังเกตได้ว่าทั้งสองเคสก็คือยังลุ้นฟื้นตัวได้ทั้งคู่ ถ้า B จบเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีว่ามันจะเป็นการลงของขา C ไหม นะครับส่วนถ้าเป็นไอ้ขึ้นสามเนี่ยมันขึ้นต่อแน่ๆเพราะนั้น จุดที่จะบ่งบอกของ การเสียทรงของชุดนี้คืออะไรครับ ถ้าชุดนี้จะเสียทรงเนี่ย ผมก็มองว่า ถ้าสามจะพังเนี่ยต้องหลุดตรงนี้ก่อน แนวรับอยู่ที่ประมาณ แนว keyword ก็คือประมาณห้าแปดสามถ้ายังไม่หลุดตรงนี้ ขึ้นสาม of ห้าอย่าลุ้นไปต่อแต่ถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่มุมมองของการลงของขา C ที่มองว่า B อาจจะจบก็มีสูง ซึ่งตอนนี้ในส่วนของ B เนี่ยมันอาจจะแยกออกมาเป็นคลื่นย่อยอีกนะผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเพื่อเห็นภาพมากขึ้น ในส่วนของ B ตรงเนี้ยที่เราตามเนี่ยถ้าเราซูมเข้าไปดูเนี่ยอาจจะมีการแยกออกเป็น A นะครับขึ้น A ขึ้น B ขึ้น C แบบนี้ก็ได้แล้วค่อยจบ B ซึ่งจาก B ที่ไป C เนี่ย อาจจะยังไม่จบก็คือมัน support ในการขึ้นต่อในระยะสั้นทั้งคู่ นะครับในในระยะสั้นทั้งคู่ แปลว่าตอนนี้ภาพระยะกลางภาพใหญ่ลุ้นขึ้นต่อภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีย่อบ้างแต่ยังลุ้นไปต่อจนกว่าจะเห็นแรงขายที่จะจะเป็นการ confirm ว่ามีโอกาสเกิดเคสของขึ้น B นะครับตามตามทันอยู่นะ ทีนี้ จุดเริ่มต้นของชุดนี้ผมมองว่ามันอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเจ็ดใช่ไหม เราเห็นแล้วว่าโครงสร้างราคามีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment หนึ่ง อันนี้รวบเป็นชุดเดียวกันนะ สองกำลังขึ้น segment ที่สาม เนี่ยเชื่อม swing high swing low โอเค เนี่ยนะ ตรงนี้หนึ่ง อาจจะจบที่แท่งนี้ Swing low swing high มาเข้าไปครับ เราไปดู time frame week ครับ พอเรามาดูในส่วนของ time frame week นะโครงสร้างราคาที่เราแยกออกมาก็คือเรามองว่าตรงนี้อาจจะเป็น กลุ่มก้อนเดียวกันก็คือ ตรงนี้คือหนึ่งชุดเนี่ยอาจจะเป็น ตรงนี้จะขึ้นมาเป็นขึ้นหนึ่งหรือ A นะครับแล้วก็ปรับเป็น A B C นะครับเพื่อจบ สอง หรือ B กำลังขึ้นสามหรือ C เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า ถ้าทั้งสองเคสจะลงขึ้นต่อก็อยู่ที่มุมมองนี้ ถ้าเป็นการขึ้นของขึ้นห้า off อ่าสาม off ห้าเนี่ยผมมองว่าตัวนี้ควรขึ้นเป็น impulse ไปเลยเพราะเก็บของมาได้ค่อนข้างดีก็คือควรขึ้นแรงไปเลย แต่ถ้าเป็นแค่ขึ้น B ก็อาจจะไปแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพักตัวลงเป็นขา C นะครับ ซึ่งทั้งนั้นเนี่ยก้อนนี้มันยังไม่ได้ไม่ได้ใหญ่พอ กับอีกเคสหนึ่งก็คือขึ้น B เนี่ยจบไปแล้วตรงนี้ อันนี้ต้องระวัง ตรงนี้จะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อ แต่เราจะรู้ได้อย่างไรก็คือเดี๋ยวเราไปซูมดูตอนนี้ว่ามันจะไปต่อได้ถึงไหน ซึ่งจุดเริ่มต้นของท่อนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณหกร้อยหนึ่ง มีการ confirm แล้วว่าทุนเนี้ยตรงขาลงตรงนี้อาจจะจบ ตอนนี้กำลังเป็นการปรับตัว ขึ้นใหม่แต่ว่ายังเหลือสี่วันนะ มันอาจจะเกิด แรงขายกลับมาเป็นแท่งแดงแล้วลงต่อก็ได้ หรืออาจจะเป็น doji อะไรก็แล้วแต่ แต่ ถ้าปิดแบบนี้ได้ในใน time frame week ก็คือลุ้นที่จะ ขึ้นตัวตัวต่อก็คือจะเป็นเคสของ A ย่อ B แล้วไป C หรืออาจจะเป็นขึ้นหนึ่งย่อสองแล้วไปขึ้นสาม เดี๋ยวว่ากัน ระวังแค่เคสหนึ่งก็คือถ้าตรงนี้เป็น A B C แล้วจบเลย ตรงนี้อาจจะจบ B ได้แล้วก็เตรียมลงขา C อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งย่อสองแล้วลงสาม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้หน่อยใน time frame day ว่าตรงเนี้ย ของการ rebound มันมีโอกาสครบ loop ครบ cycle ไหม พอดูรอบของการ rebound เนี่ย ผมมองว่าน่าจะยังไม่ครบ loop นะครับ เพราะยังไม่มีการพักตัว ในระดับ time frame day เพราะฉะนั้นผมมองว่าในระยะสั้นนะ ย่อลงมายังไงขา buy อาจจะยังน่าสนใจในการลุ้นรอบเด้งหรือรอบฟื้นตัว ต่อนะครับอยู่ที่ว่ามันจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อของอาจจะเป็นขึ้นหนึ่ง rebound สองเพื่อลงต่อขึ้นสาม นะครับ หรือ อีกเคสหนึ่งก็คือเป็นการขึ้น นะครับของ ของ cycle ของ ขาห้าคืออาจจะเป็น ขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสี่ขึ้นห้าอาจจะจบแบบนี้แล้วค่อยลงมาเป็นขึ้นสองแบบเนี้ย เราไปต่อก็ได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวมามาดูตรง มุมมองระยะสั้นตรงนี้ก่อน แต่สิ่งที่เราวิเคราะห์จากสารคลื่นตอนนี้ก็คือ ย่อลงมาขา buy ยังลุ้น ดีดหรือ rebound หรือพักตัวได้เดี๋ยวเราไปดูว่า แนวไหนเป็นแนวที่น่าสนใจ นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดมองตรงนี้ก็อาจจะเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่อาจจะมี segment ที่ห้าก็ได้ ถ้าดูจาก day นะ อ่าเดี๋ยวนะ ถ้าดูจาก week เนี่ย มันยังเหลืออีกสี่วันไง ถ้า week ปิดแบบนี้ได้มันจะเป็นการ confirm เลยว่า อาจจะจบแค่สาม segment ตามทันอยู่นะก็คืออาจจะเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามหรืออาจจะเป็นการย่อแบบเนี้ย แล้วขึ้นต่อ นะครับแล้วขึ้นต่อซึ่งอาจจะเป็นการขึ้นของ ขึ้นสาม of ห้า ที่ที่เราคุยกันช่วงต้นก็ได้ นะครับหรือเป็นการ rebound ของขึ้นสอง นะครับแต่ถ้าแยกมาแบบนี้เป็นขึ้นการขึ้นของสาม of ห้าแน่ๆ ส่วนถ้าจะลงต่อ ผมมองว่า มันก็มีได้เคสหนึ่งก็คือท่อนเนี้ยอาจจะยังไม่ครบ loop ก็คืออาจจะเหลือขาหนึ่ง นะครับเหลือขาหนึ่งถ้ายังไม่ได้ผ่านตรงนี้ ประมาณหกร้อย เจ็ดสิบกว่า หกร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะนั้น พอเราซูมมาดูเอาแค่ท่อนเนี้ยนะก็บอกได้สองเคสนะครับ ถ้าเกิดใครจะตามสาม of ห้าเนี่ย ก็อยากให้เห็นการขึ้น ก็คือย่อย่อย่อควรย่อยก low ชุดเนี้ย แล้วขึ้นไปมุมมองนี้ถึงจะพอลุ้นได้ แต่ต้องระวังมุมมองของการย่อของเคสเนี้ยที่ยังไม่จบด้วย อ่ะเขียนเทียบแบบนี้ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ย มันเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ แต่ถ้าเป็นเคสสีดำเนี่ยมันมองว่าตรงนี้จบแล้ว มันอาจจะเป็นการย่อเพื่อไปต่อ เนี่ยมันอยู่ที่เราจะเป็นเส้นสีฟ้าหรือเส้นสีดำ นะครับ ถ้าเป็นถ้าเอาตามหลักการเทรดของมุมมองแต่ละคลื่นควรตามเส้นสีฟ้าก่อนเพราะมันเป็นดาวทำ Dow Theory ก็คือ lower high higher low ก็คือทำจุดสูงสุดต่ำลง high ต่ำลงนะครับ ลงเรื่อยๆเพราะนั้นมันมีโอกาสเจอ segment ที่ห้าได้ซึ่ง segment ที่ห้าเนี่ยถ้าเป็นแค่ เอ บี ซี ก็อาจจะมาแค่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น impulse หรือ non เนี่ยอาจจะลง ลงแรงได้ นะครับเพราะนั้นถ้าเราสรุปจาก time frame day นะถ้าตรงนี้ครบ loop เนี่ยอาจจะไหวในการ sell หรือ short สั้นๆได้แล้วมาดูอีกทีนะว่ามันจะ หลุดไหมถ้ามันหลุดต้องระวังนะเพราะมันเป็นการโอกาสที่จะจบที่จะไปต่อได้ เดี๋ยวเราไปดูกรอบแล้วกันเพราะฉะนั้นถ้าย่อลงมาไม่ได้หลุด low นี้ หกร้อยหนึ่งได้ก็ยังลุ้นไปต่อ นะเดี๋ยวมาดูชุด rebound ตรงนี้ว่าครบไหม ดูใน time frame สี่ชั่วโมง พอดูสี่ชั่วโมงเนี่ย โครงสร้างราคาก็เหมือนจะกึ่งๆจะครบแล้วนะ ถ้าเป็น non ก็คือจะเป็น A B C X A อันนี้ก็คือลุ้น B แล้วไป C ถ้าจะไปต่ออีกขาหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราเนี่ย อาจจะวางในการ sell short เพื่อลุ้นรอบย่อ นะครับ ถ้าเป็นการย่อแล้วยกตัวขึ้นต่อก็คือลุ้นสาม ห้าไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่าย่อแล้วมีแรงขายเยอะ อาจจะระวังลุ้นลงต่อของ segment ที่ห้า ในเส้นสีฟ้าจำได้ไหมถ้าเคสสีดำต้องย่อยก low เคสสีฟ้าคือลุ้นเด้งเพื่อลงต่อ แล้วก็อีกเคสหนึ่ง ตรงนี้อาจจะครบ loop แล้วลงลงเลยก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นต้องเป็น non เพราะนั้น กรอบในการเทรดของหนึ่งชั่วโมงผมก็เลยมองว่า ถ้าราคานะครับ ไม่ใช่ non นะ ถ้าย่อลงมาตรงนี้ มีโอกาสนะ ที่อาจจะยังพอรับความเป็น non ได้นิดหน่อยนั่นคือหกร้อยสี่สิบเนี่ย อาจจะเป็นพอเป็นแนวรับที่ลุ้นได้อยู่ แต่ถ้าย่อมาหลุดหกร้อยสี่สิบเมื่อไหร่มาถึงหกสามสองก็คือกรอบตรงนี้ ใช้คำว่ามีโอกาส ที่ตรงนี้อาจจะเป็นการ ย่อ นะครับอยู่ที่ว่ามันจะเป็นการย่อของ ถ้าเป็นขึ้นสามก็คือย่อแล้วไปต่อแบบนี้แต่ถ้ามันไม่ใช่ระวังมันเป็นเคสของการลงของ segment ที่สี่เพื่อลงต่อ segment ที่ห้าในดีกรีสีฟ้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ ยังไงผมมองว่าอาจจะมีลุ้นเด้งได้ นะครับทั้งสองแนวเลยหกสามสองกับหกสี่ศูนย์ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเคส non อย่างที่ผมบอกก็คือถ้าตรงนี้เป็น A B C X A นะครับกำลังลุ้นย่อ B ก็คือลุ้นลุ้น C ตรงนี้ A B C X X ไม่แน่ใจว่าจบตรงนี้แล้วขึ้น A ตรงนี้ก่อนหรือเปล่าเพราะนั้น แนวเนี้ยอาจจะมีการย่อหรือพักตัวสั้นๆได้ เพราะนั้นผมเลยมองว่าถ้าขึ้นต่อมาแนวต้านหกห้าห้า หกหกสามอาจจะมีการย่อหรือพักตัวได้แต่ถ้าเป็น non แล้วขึ้นแรงหน่อยก็อาจจะไปถึงหกเจ็ดเก้ากับหกเก้าศูนย์ได้เพราะนั้นก็ หาจังหวะในการเล่นเป็นโซนๆไป นะผมมองว่าถ้าขึ้นเลยตรงนี้อาจจะย่อหรือพักตัวได้หกห้าห้า หกหกสี่น่าสนใจในการเล่นหน้า sell หรือหน้า short อาจจะได้ย่อและพักตัวแรงเลยหรืออาจจะย่อแล้วไปต่อก็ใช้การถุนสู้เอา ส่วนภาพระยะสั้นถ้าย่อลงมาโซนนี้ลุ้นเด้งได้นะแต่ยังไม่รู้ว่า จะขึ้นเลยหรือว่าจะลงต่อ เพราะเราต้องรอภาพใหญ่เฉลยทีหนึ่งเพราะนั้นมันต้องตามไปทีละจุด นะครับตอนนี้ยังบอกไม่ได้แต่ถ้าเราดูจากรอบ Sto เพิ่มเติมเนี่ยสี่ชั่วโมง overbought Day อยู่โซน oversold ในชั่วโมงเนี่ย ก็ยัง overbought อยู่เพราะนั้น ถ้าในชั่วโมงลงมา oversold เนี่ยผมมองว่า ก็ใช้คำว่ามีโอกาสที่ตรงนี้อาจจะเป็นการย่อของชุดในที่จบไปแล้วแล้วอาจจะเป็นการย่อของอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งลุ้นเด้งได้อยู่ที่ว่ามันจะเด้ง ถ้าเป็นแค่ภาพของขาลงเนี่ย ตรงนี้อาจจะจบ segment ที่สี่ตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นของคลื่นหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อย rebound ขึ้นสองลงขึ้นสามอะไรก็ว่าไป แล้วก็ถ้าเป็นภาพของการขึ้นตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น A ย่อ B และลุ้นขา C เพราะนั้น ผมเลยมองว่าลุ้น ลุ้นเล่นได้เพราะฉะนั้นก็เทรดตามกรอบไปย่อลงมาตรงนี้ก็ buy ขึ้นไปถ้าขึ้นมาตรงนี้ก่อนก็ sell หรือ short นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวแปะ แผนมุมมองการเทรดเพิ่มเติมไว้ให้ โอเคก็ประมาณนี้ครับ สำหรับตัว BNB หรือว่า Binance Coin โอเคถ้า ไม่มีคำถามเพิ่มเติมก็พิมพ์มาไว้ได้ โอเคถ้าไม่มีก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ก็ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ
Stop out เกิดขึ้นได้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของการเทรด ถ้ามีวิธีลดโอกาสถูกปิดคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติ เมื่อตลาดเคลื่อนตัวสวนทางกับคุณกระทันหันจะดีแค่ไหน ข่าวดีคือวิธีนั้นมีอยู่จริง เรียกว่าการป้องกัน Stop Out เครื่องมือใหม่ล่าสุดจาก Exness ที่ช่วยเป็นจุดรับแรงกระแทกแก่คุณในทุกการเทรด ช่วยให้ราคามีเวลาดีดตัวกลับออกจากการปิดคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติ คุณสมบัตินี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยลดการเกิด Stop Out ของลูกค้าได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกความคุ้มครองที่เหนือกว่า เลือก Exness